อ้าวจัดให้ตามสัญญานะครับกับชุดลงทะเลนะครับสาย jigging นะครับหรือว่าเอาไปตกปลาบึกนะครับนี่กับชุดโอคุม่าอันดามันนะครับคู่รอก V-Bass Combat นะครับก็เป็นรอกกระแสเดือดตอนนี้เลยนะครับ นะใครที่มองหาชุดลงทะเลนะครับชุดตกปลาบึกราคาไม่แรงนะครับงบไม่เกิน 3,500 ผมแนะนำจัดชุดนี้ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นคันโอคุม่าอันดามันโปรนะครับเป็นเวอร์ชั่น All New ปี 2022 นะครับใส่ไกด์ฟูจิยกชุดนะครับเดินด้าย สีทองนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งสีดำทองนะครับ resist เป็นฟูจิเหมือนกันนะครับจับคู่กับรอก V-Bass Combat นะครับเบอร์ 6,000 นะครับตัวนี้กิ๊กเสียงลั่นๆนะครับลูกค้าเอาไปเข้าบึงสำราญมาเรียบร้อยนะครับงัดมา 5-60 โลนะครับสบายๆนะครับ ครบชุดนะครับแถมฟรีนะครับสาย P สาย N นะครับนะโทษทีนะครับครบชุดแถมสาย N นะครับราคา 3,390 บาทเท่านั้นนะครับ นะรวมส่งนะครับใครที่มองหานะครับชุดตกปลาบึกนะครับหรือชุดลงทะเลนะครับเทพๆสักชุดราคาไม่แรงผมแนะนำชุดนี้ได้เลยนะครับ3390นะครับแถม NJ แปนให้1ม้วนนะครับพร้อมใช้งานนะทักมาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 ได้เลยครับนะอย่าลืมพิมพ์แจ้งแอดมินให้เรียบร้อยนะครับว่าเอา ชุด V-Bass Combat ครับนะโอเคงั้นต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ